คุณหมอพรทิพย์พบบาดแผลสำคัญที่ทำให้รู้ว่า อาจจะเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นในคดีนี้เห็นแล้วเห็นกับตาแล้วก็ค้างคาในใจอยู่จนกว่าจะขึ้นศาลไม่งั้นอาจจะถูกทำลายพยานหลักฐานทิ้ง
อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์แถลงถึงคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์หรือแตงโมนิดา นักแสดงชื่อดัง โดยตั้งข้อสงสัยถึงความผิดปกติในบาดแผลของแตงโม และได้พูดคุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์โดยบอกว่าได้มีการพูดคุยเบื้องลึกบางประการกับคุณหมอพรทิพย์ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งสาระสำคัญเป็นเรื่องผิดปกติของบาดแผล ซึ่งเราเห็นถึงความผิดปกติในบาดแผลจริงๆ คุณหมอพรทิพย์พบบาดแผลสำคัญทำให้รู้ว่าอาจจะเกิดความผิดปกติขึ้นในคดีนี้ และตนเห็นแล้วเห็นกับตา ซึ่งก็ยังคาใจอยู่ แต่ขอยังไม่เปิดเผย จนกว่าจะขึ้นศาลไม่งั้นจะถูกทำลายหลักฐานทิ้ง ขณะที่ทางเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิได้เผยภาพขณะสนธิลิ้มทองกุล อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ได้พูดคุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์และให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีแตงโมระบุว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เข้ามาพูดคุยและให้ข้อมูลในเรื่องคดีแตงโมว่าจริงๆแล้วจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือไม่ โดยได้พูดคุยกับคุณสนธิและอาจารย์ปานเทพ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอติดตาม
หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับคุณหมอธวัชชัย1ครั้ง2ครั้งถึง3ครั้งนะครับทางโทรศัพท์ต่างหากเนี่ย รวมไปถึงคุณหมอ คุณหญิงคุณหมอแพทย์หญิง พรทิพย์โรจนสุนันท์ คุณหมอพรทิพย์ พบบาดแผลสำคัญที่ทำให้รู้ว่า อาจจะเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นในคดีนี้แต่ยังไม่บอกเวลาตอนนี้ว่าคืออะไรนะครับ แต่เห็นแล้วเห็นกับตา แล้วก็ค้างคาในใจอยู่ แต่ยังไม่บอกจนกว่าจะขึ้นศาลไม่งั้นอาจจะถูกทำลายพยานหลักฐานทิ้ง นะครับแต่ผมได้เห็นแล้วก็เห็นว่าอาจจะมีพิรุธและมีเงื่อนงำจริง นะครับบวกกับคำให้การที่เกิดขึ้นในคำพิพากษาฉบับนี้นะครับอยากให้สื่อมวลชนไปถอดรหัสทั้งหมดอย่างละเอียด แล้วจะเข้าใจว่าทำไมคุณอัจฉริยะถึงชนะคดีนี้ทั้งที่ตำรวจได้ รุมฟ้อง21คนกับคุณอัจฉริยะคนเดียว เรียนให้ทราบว่าเมื่อถึงจุดที่จะต้องเชิญนิติเวชมาให้การในชั้นศาลในคดีนี้ครับที่คุณอัจฉริยะชนะ คุณหมอที่เป็นนิติเวช ไม่มาให้การนะครับ ทำให้ศาลจึงเชื่อและลงมติว่าแล้วก็พิพากษาว่าคุณอัจฉริยะ ศาลท่านยกฟ้อง ทีนี้เมื่อยกฟ้องแล้วก็เป็นแค่คดีหมิ่นประมาทก็จริงครับ แต่จากพยานหลักฐานในคดีนี้เรียนให้ทราบว่าคุณหมอธวัชชัย ถูกตัดออกจากเป็นพยานในคดีหลักนะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนที่จะขึ้นให้การต่อศาล เพียงแค่5วันเท่านั้น
นอกจากนี้อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ยังได้เปิดภาพส่วนประกอบเรือยนต์เพื่อชี้ให้เห็นถึงองค์ประกอบในใบพัดว่าเรือลำที่เกิดเหตุมีส่วนประกอบของเครื่องยนต์เรือแบบภายนอกสเปคของใบพัดเรือลำนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง 14 นิ้วแต่ระยะวงรอบ 19 นิ้วเว้นระยะ 1 ขีดต่อ 1 ขีดประมาณ 16 เซนติเมตรโดยประมาณซึ่งหากดูบาดแผลที่เกิดขึ้นจริงปรากฏว่าบาดแผลที่ขาสองข้างซ้ายกับขวาสวนทิศกันก็แสดงว่าไม่ใช่ใบพัดเดียวของเรือลำที่เกิดขึ้นแน่ๆเพราะถ้าเป็นใบพัดเดียวจะสวนทางแบบในรูปไม่ได้ต้องไปในทิศทางเดียวกันซึ่งมองว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นไม่สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือและยังมีบาดแผลอีกจุดหนึ่งบริเวณหน้าขาด้านขวาเป็นรอยกรีดลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าเป็นของมีคมเรียบซึ่งหากเป็นใบพัดจริงขาซ้ายต้องมีบาดแผลด้วยพร้อมบอกอีกว่าบาดแผลแตงโมย้อนแย้งทั้งบาดแผลแนวยาวและบาดแผลซ้ายขวาที่ยังไม่สอดคล้องกับใบพัด
ประการที่2ที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือบาดแผลอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นบาดแผลใหญ่ที่สุด คือบริเวณหน้าขาขวา นะครับ ซึ่งบริเวณหน้าขาขวาเนี่ยเป็นรอยกรีดยาวลงมา ลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ ทุกฝ่ายตรงเห็นตรงกันว่าเป็นของมีคมเป็นของมีคม เรียบ นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเป็นใบพัดจริง ขาซ้ายจะต้องมีรอยบาดแผลด้วย และที่สำคัญก็คือ มันจะเข้าได้อย่างไรในเมื่อมันติดรูปร่าง ที่เป็นลักษณะของเครื่องยนต์ ที่ไม่สามารถเจ้าขาข้างหนึ่งแล้วไปคร่อมกับข้างบนอีกด้านหนึ่งข้างซ้ายได้และมีบาดแผล ที่ย้อนแย้งกับบาดแผลด้านข้างตรงขาด้วยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็แสดงให้เห็นว่าบาดแผลมีความขัดแย้งย้อนแย้งกัน มีทั้งบาดแผลแนวยาวและบาดแผลที่เป็นอยู่ด้านซ้ายด้านขวาที่รอยบาดแผลไม่สอดคล้องกับใบพัด เมื่อเป็นเช่นนี้แหละนะครับก็ทำให้ คุณอัจฉริยะสามารถรอดพ้นหรือศาลยกฟ้องได้เพราะเนื่องมาจากหมอท่านชี้แจงว่า มันมีพิรุธที่จะสรุปได้ว่าเกิดจากการตกน้ำและโดนใบพัดในเรือดังกล่าว และเรียนให้ทราบว่า บาดแผลมีมากกว่านี้ที่เราสังเกตแต่ยังไม่เปิดเผยในเวลาตอนนี้ที่ทำให้รู้ว่า มันมีเรื่อง ที่ร้ายแรงมากกว่าที่เราคิดในขณะนี้นะครับ
อาจารย์ปานเทพยังบอกอีกว่าพบพิรุธว่าจุดที่พบศพนั้นทวนน้ำจากจุดที่ตกเพราะปกติศพของแตงโมเมื่อเสียชีวิตแล้วก็ต้องไหลไปตามน้ำแต่นี่พบอยู่ในทิศทวนน้ำและที่สำคัญพบคราบดินในหลอดลมในปอดที่เป็นเศษโคลนเศษทรายและสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกายเมื่อวิเคราะห์จากตำแหน่งที่อยู่ในน้ำลึกของแม่น้ำเจ้าพระยาดูไม่สอดคล้องกันเพราะว่าต้องตกอยู่ในระยะที่ลึกเพราะการที่ตกอยู่ในที่ลึกเกินไปมันไม่สามารถที่จะทำให้น้องแตงโมเสียชีวิตในขณะที่ดิ่งลงไปถึง 17 เมตรไม่น่าจะเป็นไปได้ต้องย้ำว่าแตงโมไม่ใช่ปลาแซลมอนเมื่อพบศพแล้วจะวางไข่ทวนน้ำได้ยิ่งมีบาดแผลด้วยยิ่งผิดปกติรวมถึงการตรวจพบเส้นผม3เส้นบนเรือของแตงโมที่3ครั้งไม่เจอแต่มาเจอครั้งที่4โดยกระบวนการอาจจะมีความผิดปกติเพราะควรเจอตั้งแต่แรกจึงทำให้มีพิรุธและยังมีการตั้งข้อสงสัยเรื่องปัสสาวะท้ายเรือที่เป็นไปไม่ได้เพราะท้ายเรือจมน้ำในขณะแล่นที่มีความเร็ว8 น็อตซึ่งต้องมีการหาข้อสมมติฐานว่าเกิดอะไรขึ้นหากไม่ได้ตกท้ายเรือไม่ได้ปัสสาวะและแผลที่เกิดขึ้นเหล่านั้นอาจไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือซึ่งพบว่ายังมีความผิดปกติหลายอย่างทั้งภาพที่ถ่ายคู่กับคนบนเรือที่ขึ้นน้ำขัดแย้งกันเรื่องของเวลาภาพถ่ายต่างๆด้วย
ข้อสังเกตที่พิรุธอย่างยิ่งที่ทำให้เราต้องหาคำตอบและทำให้เราคุณหมอธวัชชัยต้องมารายงาน คือกรณีนี้ศพ พบ จุดทวนน้ำจากจุดที่อ้างว่าตก สำคัญนะครับเพราะปกติ ศพของแตงโมเมื่อเสียชีวิตแล้วก็ต้องไหลไปตามน้ำถูกไหมครับ นี่ อยู่พบในทิศทวนน้ำ และที่สำคัญก็คือพบคราบดิน หลอดลมปอดที่เป็นเศษโคลนทรายและสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกาย เมื่อพิเคราะห์จากตำแหน่งที่อยู่ในน้ำลึกแม่น้ำเจ้าพระยา มันดูไม่สอดคล้องกันครับ เพราะว่าต้องตกอยู่ในระยะที่ลึก แล้วก็ การตกอยู่ในที่ลึกเกินไปเนี่ยมันไม่สามารถที่ทำให้น้องแตงโมเสียชีวิต ในขณะที่ลงดิ่งไปถึง17เมตรไม่น่าเป็นไปได้ครับ น่าจะเป็นพื้นที่อื่น เดี๋ยวผมจะทิ้งปมไว้ว่าเสียชีวิตที่อื่นนั้นมันแปลว่าอะไร นะครับเพราะว่าการที่เสียชีวิต มีลักษณะศพทวนน้ำต้องย้ำว่าแตงโมไม่ใช่ปลาแซลมอนนะครับ เมื่อเป็นศพแล้วเนี่ยที่จะไปวางไข่ทวนน้ำได้ยิ่งมีบาดแผลด้วย ยิ่งผิดปกติมากนะครับ เอาละครับ ต่อมาประเด็นที่ศาลได้พิเคราะห์เรื่องของกระบวนการนิติเวชผิดปกติ โดยพบว่านายแพทย์สุรณรงค์นะครับ เอาใบจักรทดเห็นว่า กรณีเอาใบจักรมาทดลองกับศพผู้ตายจริง ปกติทางการแพทย์จะไม่ทำนะครับ เพราะจะทำให้เกิดการสัมผัสกับผู้ตายและทำให้เกิดการปนเปื้อนในพยานหลักฐาน ประเด็นถัดไปก็คือคุณหมอสุรณรงค์บอกว่ามีการเก็บพยานหลักฐานหลายครั้งบนเรือ พยานหลักฐานนั้นก็จะถูกทำลายโดย สภาพและโดยธรรมชาติ การตรวจพบเส้นผมแตงโม3เส้นบนเรือ จากการ ตรวจโดยเฉพาะตรวจแล้วก็เจอที่ท้ายเรือนี่นะครับแต่ไปเจอครั้งที่4แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะพยานเหล่านี้เป็นพยานสำคัญครับและไม่สามารถตกหล่นได้เลย และ ควรเจอตั้งแต่ครั้งแรกทุกท่านอาจจะสงสัยว่าที่คุณหมอสุรณรงค์ให้การไปและศาลท่านก็เห็นว่าผิดปกตินี่แหละครับ มันผิดปกติขนาดไหนเพราะการตรวจครั้งแรกใช้คนโมโหลานขนาดนี้ครับ แล้วจะไม่เจอเส้นผม3เส้นถึง3ครั้งได้ยังไง
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆราคา199 บาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ360 กรัมบวกๆนะครับ199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับมี2แบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคา220 บาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันตั้งแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ220 บาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็ บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่อง freeze มานะใส่ช่อง freeze มานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่อง freeze แหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา1ชุดเนี่ยจะมีถึง10ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy New เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมากหม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ